คุณเคยได้ยินไหมครับแดกข้าวเหนียวทำให้อ้วนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์อธิบายนะครับซึ่งก็เดี๋ยวก็มารีวิวนะครับ ซึ่งนี่เป็นไก่ย่างนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับ มัสยิดเราะมาตุนอิสลามนะครับก็คืออยู่หลังห้างพาได้ปาร์คนะครับ อ่าแล้วก็คืออยู่หน้าสวนหลวงรเก้านะครับก็อยู่ประมาณคลองนะครับก็คือถ้าเราไปจากก็คือพาได้ปาร์คไปจะไปสวนหลวงรเก้านะครับเราจะเห็นมัสยิดรอมาตุนจะมีคลองนะครับเห็นมัสยิดก่อนถึงมัสยิดขวามือนะครับอ่านี่เขานะครับ จะมาขายนะครับก็คือวันศุกร์เขาจะขายทุกวันศุกร์นะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่านี่เขาไปขายที่ไหนนะครับหรือว่าเขาทำงานประจำนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆก็คือผมเคยซื้อนะครับเมื่อก่อนนะครับก็คือเขาขายอยู่ ก็คือเขาบอกว่าเขาหลานเขาขายแต่ผมเคยกินรสชาตินี้ผมจำได้นะครับผมบอกว่านี่เคยขายนะครับ ที่ก็คือชุมชนคลองรอบมาตุ้นอิสลามหรือเปล่า นี่เขาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นของหลานอ่าเขาบอกของหลานผมบอกว่าเนี่ยรสชาติเดียวกันผมจำได้ผมจำรสชาติได้ผมมากินที่ใหม่ผมก็จำรสชาติได้ คือแบบจะหวานหวานนิดๆก็คืออร่อยมากหมักได้อร่อยมากเลยนะครับอ่าแล้วก็ก็คือน้ำจิ้มเขาก็จะแบบ เปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดๆซึ่งอร่อยมากนะครับอยู่ชุมชนรอบมาตุ้นอิสลามนะครับคุณถ้าผ่าน แถวนี้ย่านนี้นะครับคุณลงมาแวะซื้อกินดูนะครับอ่ะก็คือคุณจะเห็นข้างฟุตบาทและตั้งนะครับของนี้เขานะครับคุบอีหยาบนะครับซึ่งก็ ผมจะไปละหมาดวันศุกร์ที่นี่นะครับเพราะว่ามันสะดวกนะครับผมก็จะ ซื้อนะครับ ซื้อก็คือไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับอ่ะ ของนี้กินแทบทุกครั้งนะครับอร่อยบางทีสองไม้ปุ๊บเอาเบิ้ลสามเบิ้ลสามเอาเบิ้ลสี่เบิ้ลห้า <laughs> รอไปบางทีหมดไปแล้วครึ่งร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คือ คอนเซปต์ของหัวข้อนี้นะครับข้าวเหนียวทำให้อ้วนนะครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะซึ่งก็ผมได้เอาเพื่อนนะครับใน Facebook นะครับอ่ะก็คือมาเทนะครับเพื่อนคนนี้เขาเป็นคนประเทศลาวนะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นอาหารให้นะครับน้องเขาก็คือกินแต่ข้าวเหนียวเห็นไหม เมนูเขาจะเป็นข้าวเหนียวหมดเลยนะครับเพราะว่าผมก็ถามว่าไอ้ ทำไมกินแต่ข้าวเหนียวนะครับก็ตอนนั้นก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนลาวไม่ใช่คนไทยเขาอยู่ประเทศลาวนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นภาพน้องนะครับ อ่าเขา train กับผมนะครับออนไลน์เขาอยู่ประเทศลาวนะครับก็นี่คือคือน้องคนแรกนะครับที่ train กับผมซึ่งก็ผมก็แปลกๆนะครับคำแชท มันจะ ก็คือภาษาที่น้องเขาใช้มันจะแปลกๆไงผมก็เลยแต่พออ่านออก ได้ไงก็คือภาษาลาวกับภาษาไทยมันจะใกล้เคียงกันนะครับรอเรือรอลิงบางทีผมก็ ก็คือภาษาลาวภาษาไทยรอเรือรอลิงมันจะเขียนสลับกันอะไรประมาณนี้เลยครับแต่ว่าเราก็บางทีเราผมคิดว่าเป็นมุกของน้องเขาบางเด็ก ยุคใหม่นะครับเขาก็จะเขียนรอเรือเป็นรอลิงรอลิงเป็นรอเรืออะไรมั่วนะครับอ่ะ ก็แม้แต่น้องเขานะครับ คนประเทศลาว เองนะครับ เขาก็ยังบางทีเขาสับสนนะครับ เมื่อเขาได้ยินว่าข้าวเหนียวทำให้อ้วนแบบเนี้ย มันทำให้ว่าก็คือดูว่าเฮ้ย ที่เขากินมาตั้งแต่เด็กนั้น มันเหมือนดูไม่ดีต่อสุขภาพเขาเลยนะครับอ่ะคนเราก็คือมันคิดว่าสิ่งที่ก็คือตัวเองทำมาตั้งแต่เกิดมันผิดพลาด ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปให้น้องเขาเข้าใจและก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ได้เข้าใจว่าก็คือข้าวเหนียวข้าวขาวก็คือกลุ่มแป้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ มันกินได้นะครับ มันไม่ได้ทำให้อ้วนนะครับ ซึ่งมันเป็น คาร์บเชิงเดี่ยวที่ดูดซึมไว้นะครับ เหมาะสำหรับการกินหลังออกกำลังกายหลังฝึกเวทเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมันเติมพลังงานสำรองไกลโคเจนกลับให้เราเข้าไป ให้ร่างกายเรา fresh นะครับ แล้วก็แบบสดชื่นมีพลังขึ้นมาแบบไวมากๆนะครับ อ่าไม่เชื่อคุณลองฝึกกินข้าวขาวดูนะครับ หลังที่คุณฝึกเวทนะครับ ซึ่งก็เขาก็เคยได้ยินนะครับ ว่าข้าวเหนียวพวกนี้ทำให้อ้วนนะครับ ซึ่งเขาก็กลัวกลัวนะครับ ซึ่งผมบอกน้องว่า ไม่มีปัญหานะครับ มันก็เป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันถึงจะเชิงเดี่ยวนะครับ อ่าก็คือยิ่งดีเลยเชิงเดี่ยวนะครับ ดูดซึมไวนะครับ ก็คือหลังจากเราออกกำลังกายไปนะครับ เช่นเรายกเวทนะครับ ร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะครับ เพื่อที่จะเติมไกลโคเจนกลับเข้าไปนะครับ ดังนั้น นี่คือข้อดีนะครับของการกินนะครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวข้าวเหนียวข้าวขาวพวกนี้ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายมันจะได้ fresh กลับมาสดชื่นมีแรงอ่ะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งนี่คือข้อดีนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหานะครับ ฟังนะครับ ถ้าข้าวเหนียวทำให้อ้วนป่านนี้คนประเทศลาวอ้วนกันทั้งประเทศแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเคลียร์นะครับ ก็คือจะอ้วนหรือไม่อ้วนนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ชนิดของอาหารนะครับ จะอ้วนนะครับ คนเราจะอ้วนได้ก็คือการกินแคลอรี่ค่าพลังงานนะครับ บวก เป็นเวลาหลายปีหลายเดือนหลายปีสะสมกันนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ เหมือนกับค่า ที ดี อี ค่า maintenance เรา สองพัน นะ เราใช้ก็คือแบบว่าเรากินแบบ สามพัน สี่พัน บางวันก็ ห้าพัน สะสมไป ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ นั่นแหละครับก็คือ มันจะทำให้เราอ้วน ถ้าลักษณะนั้นนะครับอ่ะซึ่งการกินแคลอรี่นะครับก็คือ แค่แบบเกินนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยต่อวันนะครับ มันไม่ได้ทำให้อ้วนขนาดนั้น ถ้าคุณยัง สร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกายแบบจริงจังนั้น มันไม่ได้อ้วนง่ายๆหรอกครับอ่า คาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะครับ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอ่ะก็คือเติมไกลโคเจนพลังงานสำรองกลับเข้าไป คุณจะ fresh คุณรู้สึกว่าคุณจะออกกำลังกายหนึ่งในคุณกินข้าวขาวไม่เชื่อนะเอาข้าวขาวนะครับ คุณจะมีแรงขึ้นกลับมาแบบไวมากอ่ะ สิ่งที่น่ากลัวกว่าข้าวขาวพวกนี้ก็คือน้ำตาลนะครับอ่ะน้ำตาลแปรรูป High Fructose Corn Syrup นะครับ เพราะว่าก็คือพวกนี้มันจะเป็นสารละลายน้ำตาลเห็นไหมครับพอมันเป็นสารละลายปุ๊บ มันจะดูดซึมเข้า ก็คือโดยไม่ต้องผ่านการย่อยนะครับเมื่อเราพลังงานเราใช้หมดปุ๊บมันก็สะสมนะครับเป็นไขมันส่วนเกินมันก็จะลงมาสะสมที่ท้องส่วนล่างนะครับนี่ก็คือสิ่งที่น่ากลัวน้ำตาลก็กินได้นะครับแต่นานๆทีกินอย่างคนออกกำลังกายแบบนั้นนะคุณกิน ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งแก้วนะครับชานมไข่มุกมันก็ไม่ทำให้คุณอ้วนขนาดนั้นคนธรรมดาทั่วไปคุณไม่ต้องไปซีเรียสมากมายคุณไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพคุณไม่ได้ไปแข่งเพาะกายกินนานๆทีกิน อย่าไปซีเรียสนะครับ ซึ่งผมก็กินผมชอบกินกาแฟโบราณนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับ หอมกลิ่นกาแฟโคบดหวานหวานนี่อร่อยมากนะครับแต่เราออกกำลังกายจริงจังมันก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วนขนาดนั้นนะครับมันก็ไม่ได้กลัวน่ากลัวขนาดนั้นดังนั้นอ้วนไม่อ้วนมันไม่ได้อยู่ที่ชนิดของอาหารนะครับมันอยู่ที่ปริมาณแคลอรี่ที่เรากินนะครับสะสมกันเยอะๆๆๆๆกันหลายเดือนหลายปีนะครับอ่ะก็คือจนเป็นไขมันสะสมนะครับเนี่ยครับสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ผมก็อยากจะมาเคลียร์นะครับอ่ะก็คือเรื่อง นี้ครับ ข้าวขาวทำให้อ้วนมั่งข้าวเหนียวทำให้อ้วนมั่ง บางคนนับเม็ดข้าวเลยนะครับคนอย่างคนธรรมดานับเม็ดข้าวเลยมันมีนะครับนับเม็ดข้าวมันก็มีนะครับบางคนนะครับ ซึ่งเป้าหมายธรรมดาบางคนบางคนพกตาชั่งมันก็มีนะครับพกตาชั่งดิจิตอลมันมีจริงๆนะครับผมเห็นจริงๆนะครับจะกินอะไรปุ๊บก็ชั่งชั่งชั่งซึ่งเป้าหมายคนธรรมดาผมถึงบอกว่าคุณจะต้องมี basic พื้นฐานการนับสารอาหารให้เป็นคุณจะต้องเรียนรู้เรื่อง macronutrient สารอาหารปุ๊บคุณจะสังเกตด้วยตาปุ๊บอ่ะคุณจะมองนะครับวันนี้เรากินอะไรไปอย่างเช่นโปรตีนนะคุณกินมื้อนี้สองฝ่ามืออ่ะสมมุติว่าเรากินหนึ่งวันหนึ่งอ่ะไอ้นี่ต้องมาคำนวณแล้วนะครับสมมุติว่ากะไปวันละห้าฝ่ามือเอาวันนี้มื้อแรกสองฝ่ามือเอามื้อต่อไปก็อีกสักสามฝ่ามือหรืออะไรมันมีเทคนิคนะครับการกินสำหรับคนธรรมดาทั่วไปอย่างเรานะครับมันไม่ได้ยุ่งยากเราไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพเราเป็นคนธรรมดานะครับอย่าไปอะไรอย่าไปฟิกอะไรกับมันมากเกินนะครับในเรื่องการกินนะครับซึ่งผมบอกผมใช้ร่างกายทดสอบลองผิดลองถูกมา จนผมหาวิธีง่ายๆให้กับคนที่ออกกำลังกายมานานแต่ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับเพราะผมผ่านเรื่องพวกนี้มาผมก็เลยเอา เรื่องที่เป็นความจริงอะไรมาพูดให้ฟังนะครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วครับเรนพัดนะครับ เรนนะครับภาษาอังกฤษนะครับอ่าแปลว่าฝนนะครับพัดภาษาใต้แปลว่าตกนะครับเรนพัดฝนตกร้อยแรง